อิ่มอร่อยกับตราแม่ครัววันนี้ผมมีเมนูชวนเด็กๆเข้าครัวที่จะทำตามง่ายๆกับเมนูแซนด์วิชฮอทดอกขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ เริ่มขั้นตอนแรกครับเดี๋ยวเราจะรีดตัวขนมปังให้แบนลงครับใช้ที่รีดแบบนี้ครับ เราจะรีดให้เขาแบนประมาณนี้ครับ วางชีสลงไปครับวางลงไปแบบนี้ครับ วางฮอทดอกลงไปครับหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะม้วนครับ ใช้ไม้กลัดไว้ครับ แบบนี้ครับ เดี๋ยวเราตอกไข่ครับสำหรับชุบทอดครับ ใส่ไข่ของเราลงไปเลยครับ ผมจะเพิ่มความพิเศษให้กับไข่ของเราด้วยน้ำซอสปรุงอาหารฉลากเขียวตาฉลากทองครับ ตีไข่ให้เข้ากันครับ เดี๋ยวเรานำตัวแซนด์วิชฮอทดอกของเราชุบลงไปในไข่ครับ หลังจากนั้นครับชุบลงไปในเกล็ดขนมปังครับ เหลืองกรอบประมาณนี้ครับแล้วเดี๋ยวเราพักไว้ครับ เดี๋ยวเรานำไม้ที่เราเสียบไว้ออกครับ หั่นแบ่งชิ้นครับ ผสมน้ำจิ้มของเราด้วยน้ำจิ้มไก่ตาฉลากทองครับ ใส่น้ำจิ้มไก่ลงไปผสมกับซอสมะเขือเทศครับ คนให้เข้ากันครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับหลังจากนี้เดี๋ยวเรามาจัดจานกันครับ เสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับแซนด์วิชฮอทดอกเด็กๆลองทำกันดูนะครับ
สนับสนุนโดย
พิสูจน์แล้วทั่วไทยต่างนิยมใช้ซอสหอยนางรมตรา
จำได้แล้วตราแม่ครัว
ความเป็นหนึ่งด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว